แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะใช้กล้วยหอมขนาดใหญ่หนึ่งลูกค่ะ นำมาบดให้ละเอียดเลย แต่ถ้าใครอยากจะให้ละเอียดแบบ มากๆนะคะ แล้วก็แบบอยากให้มันเนื้อเนียนๆ เราก็นำไปปั่นจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่ากล้วยถ้าเราใช้ส้อมบดเนี่ย มันก็จะยังมีความเป็นชิ้นของกล้วยอยู่ค่ะ เห็นเนื้อกล้วยอยู่หน่อยเนาะ แต่ว่าวันนี้แม่บ้านรีวิวรู้สึกว่าขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจล้างเครื่องปั่นนั่นเอง ก็เลยจะใช้ส้อมในการช่วยบดนะคะ มันก็จะไม่ได้ละเอียดมากเนาะ ก็จะยังมีความเป็นเนื้อกล้วยอยู่หน่อยๆ เห็นไหมคะ เป็นจะเป็นชิ้นๆอยู่ พอละเอียดได้เท่าที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวผงฟูนะคะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ สักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา กลิ่นวานิลาอีกครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กล้วยมันยังไม่สุกงอมมากนะคะ คือ ความหวานก็เลยจะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเพิ่มน้ำผึ้งเข้าไป ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะใส่เนยถั่วนะคะ เพราะว่าเนยถั่วมันคนยากก็เลยจะต้อง อ่า คนส่วนผสมอย่างอื่นให้เข้ากันก่อน เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟที่ สองร้อย องศา วอร์มไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เนยถั่วลงไปนะคะ เนยถั่วนี่จะเป็นยี่ห้อ happy mate นะคะ สักประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ ถ้าใครกลัวว่าแคลอรี่มันจะสูงเกินไปก็ลดลงอีกได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ตัวนี้มันจะค่อนข้างคลีนนะคะ เนยถั่วของยี่ห้อนี้เนาะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตักใส่พิมพ์ วันนี้เราใช้พิมพ์แบบหลุมนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหลุมใหญ่เนาะ ถ้าใครมีแบบเล็กก็ดีนะคะ เราจะได้แบบทำเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาทานเราก็ทานทีละน้อยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะให้พลังงานสูงอยู่นะคะ สำหรับขนมตัวนี้ อย่าลืมฉีดน้ำมันสเปรย์ด้วยนะคะ กันติดเนาะ แล้วก็ตักส่วนผสมลงไปในพิมพ์เลยค่ะ ก็สักประมาณ สองช้อนโต๊ะ ไม่ต้องตักเต็มพิมพ์มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะคะ เราจะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพอีกสักเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่มากได้เลยเนาะ อันนี้ก็ใส่พอประมาณค่ะ ไม่ได้เยอะมาก จากนั้นก็นำเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ สองร้อย องศา เปิดไฟบนล่างประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ก็จะได้มัฟฟินกล้วยหอมหน้าตาประมาณนี้เลย ชิ้นหนึ่งคำนวณแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำชิ้นเล็กจะดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่ต้องทานเยอะแล้วก็ควบคุมได้เนาะ รสชาติเขาจะไม่ค่อยหวานนะคะ ก็แบบหวานนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของกล้วยมากเลยค่ะ ทำไม่ยากเลย แล้วก็เวลาตอนเราเคี้ยวนะคะ เราจะเคี้ยวโดนถั่วนะคะ มันเป็นเนยถั่วแบบแบบหยาบนะคะ มันก็เลยจะมีความรู้สึกกรุบกรอบ แล้วก็มีความมันอยู่หน่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ